สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและก็เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้พบกันกับคุณครูแกะอีกแล้วนะคะ ในวันจันทร์ที่ 4 เดือนตุลาคมนะคะพ.ศ. 2564 นะคะ ครูแกะจะถามพอดีก่อนนะคะว่าวันจันทร์สีอะไรคะ สีอะไรคะลูกวันจันทร์ สีเหลืองนะคะ วันจันทร์สีเหลืองนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ คุณครูแกะจะพาเด็กๆมาเรียนรู้ในหน่วยที่ 14 นะคะ หน่วยที่ 14 มิตรประเทศของไทยนะคะ เรื่องที่ 1 นะคะ สาธารณรัฐอินโดนีเซียนะคะ เรื่องที่ 1 สาธารณรัฐอินโดนีเซียนะคะ วันนี้เด็กๆมารู้จักกับประเทศที่เป็นมิตรกับประเทศไทยนะคะ นั่นก็คือประเทศอะไรคะลูก ประเทศสาธารณรัฐอินโดนีเซียนะคะ หรือประเทศอินโดนีเซียนั่นเองนะคะ ทีนี้เด็กๆมารู้จักกับธงชาตินะลูกธงชาติประจำชาติของประเทศอินโดนีเซียนะคะ จะมีลักษณะสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ธงจะแบ่งออกเป็นสองส่วนนะคะ ตามแนวนอนนะคะ ครึ่งบนสีแดงจะหมายถึงความกล้าหาญและอิสรภาพนะคะ ส่วน สีขาวนะคะ ครึ่งล่างสีขาวก็จะหมายถึงความบริสุทธิ์ ความยุติธรรมนะคะ ชุดประจำชาติของประเทศอินโดนีเซียนะคะ ชุดประจำชาติของประเทศอินโดนีเซียก็คือ ชุดคาบายานะคะ ชุดคาบายานะคะสำหรับผู้หญิงจะมีลักษณะเป็นเสื้อแขนยาว ผ่าหน้านะคะ กัดกระดุมนะคะ ตัวหน้าก็จะมีสีสันสดใสนะคะ ปักฉลุเป็นลาย รูปไม้นะคะ ส่วนผ้าถุงที่ใช้ก็จะเป็นผ้าถุงแบบบาติกนะคะ ต่อไปเป็นการแต่งกายของผู้ชายนะคะ สำหรับการแต่งกายของผู้ชายมักจะสวมเสื้อแบบบาติกนะคะ และก็นุ่งกางเกงขายาวหรือนุ่งสโลงเมื่ออยู่บ้านนะคะ หรือประกอบพิธีละหมาดที่มัสยิดนะคะ ต่อไปเรามาดูอาหารประจำชาติอินโดนีเซียนะคะ อาหารประจำชาติอินโดนีเซียก็คือ กาโดกาโดนะคะ อาหารยอดนิยมของอินโดนีเซียก็จะประกอบไปด้วย ผักและธัญพืชหลากหลายชนิดนะคะ จะมีทั้งแครอทมันฝรั่งนะคะกระหล่ำปีนะคะถั่วงอกแล้วก็ถั่วเขียวนะคะ ต่อไปเรามาดูสัตว์ประจำชาติ สาธารณรัฐอินโดนีเซียนะคะ สัตว์ประจำชาติประเทศอินโดนีเซียก็คือตัวอะไรคะลูก มังกรโคโมโดนะคะมังกรโคโมโด dragon นะคะนี่ จะเป็นตัวแบบนี้นะคะ เด็กๆเห็นแล้วเด็กๆจะกลัวไหมคะนี่ ถ้าเด็กๆเห็นตัวแบบนี้เด็กจะทำยังไงคะลูก บางคนก็วิ่งหนีใช่ไหมคะ บางคนก็ตัวสั่นตกใจใช่ไหมคะลูก ต่อไปนะคะต่อไปจะเป็นดอกไม้ประจำชาติอินโดนีเซียนะคะ ดอกไม้ประจำชาติอินโดนีเซียก็คือดอกกล้วยไม้นะคะเด็กๆดูนะคะดอกกล้วยไม้จะมีลักษณะสีขาวนะคะ เป็นกลีบสีขาวนะคะ ตรงกลางก็จะเป็น กลีบเล็กๆสีแดงนะคะเหมือนเกสรนะคะ ดอกไม้ประจำชาติอินโดนีเซียก็คือดอกกล้วยไม้นะคะจะมีหน้าตาแบบนี้นะคะลูก ต่อไปนะคะต่อไปทีนี้เรามารู้จักคำทักทายประจำชาติอินโดนีเซียนะคะ เด็กๆมารู้จักนะคะคำทักทายประจำชาติสาธารณรัฐอินโดนีเซียก็คือ Selamat siang นะคะ เด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ Selamat siang อีกรอบนะคะ Selamat siang เด็กๆเก่งมากเลยค่ะเก่งทุกคนเลยค่ะ ต่อไปเรามาทำการบ้านในเล่มร่องรอยนะคะมีทั้งหมด3แผ่นนะคะลูกแผ่นที่1จะเป็นการบ้านในเล่มร่องรอยนะคะเรื่องที่1สาธารณรัฐอินโดนีเซียนะคะหน้าที่49นะคะ ให้เด็กๆดูภาพ ด้านบนนะคะแล้วให้เด็กๆระบายสีแดงพยัญชนะตัวอะไรคะลูก ตัวสอฤาษีนะคะแล้วเด็กๆก็จะมองเห็นเป็นอะไรคะ เป็นแผนที่นะคะเป็นแผนที่ สาธารณรัฐอินโดนีเซียนะคะ พอเด็กๆระบายสีเสร็จแล้วนะคะเด็กๆก็โยงเส้นจับคู่พยัญชนะ ตัวสอฤาษีนะคะโดยสังเกตสระนะคะในแต่ละตัวนะคะอย่างเช่นนะคะเด็กๆเห็นสระอะไหมคะ สระอะที่เขาโยงเป็นตัวอย่างเป็นเส้นปะใช่ไหมคะ เด็กๆก็โยงเส้นไปหา สอฤาษีที่มีสระอะนะคะ โยงไปหากันได้เลยนะคะสอฤาษีที่มีสระอะและตัวที่สองจะเป็นสระอาใช่ไหมคะเด็กๆก็โยงเส้นไปหาสอฤาษีที่มีสระอานะคะครูแกโยงให้ดูแล้วนะคะ และตัวที่สามจะเป็นสระอุนะคะ เด็กๆก็โยงไปหา สอฤาษีที่มีสระอุนะคะ อ้าวสระต่อไปนะคะจะเป็นสระอูสระอิสระอีสระอืสระอือนะคะ สระหลังๆนี้เด็กๆไปโยงแล้วก็ไปสังเกตเองนะคะ ต่อไปใบงานการบ้านแผ่นที่สองนะคะแผ่นที่สองจะเป็นการบ้าน ในเล่มร่องรอยนะคะเรื่องที่หนึ่ง สาธารณรัฐอินโดนีเซียนะคะหน้าที่50นะคะ ให้เด็กๆนะคะจัดเรียงภาพด้านล่างนะคะให้เป็นธงชาตินะคะเด็กๆเห็นภาพด้านล่างไหมคะลูก ให้เด็กๆจัดเรียงภาพด้านล่างให้เป็นธงชาติสาธารณรัฐอินโดนีเซียให้สมบูรณ์นะคะโดยเอาหมายเลขนะคะโดยเขียนตัวเลขนะคะลงในช่องสี่เหลี่ยมให้สมบูรณ์นะคะเด็กๆเอาหมายเลขนะคะไปเขียนลงในช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆข้างบนนะคะ ที่เป็นรูปธงชาติสาธารณรัฐอินโดนีเซียนะคะ หมายเลข1กับหมายเลข4เขาจะเขียนให้เป็นตัวอย่างแล้วนะคะเขียนให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วนะคะทีนี้เด็กๆมาดูนะคะเด็กๆมาดูนะคะหมายเลข3ใช่ไหมคะหมายเลข3เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ หมายเลข3จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะนี่หมายเลข3ถัดกันไปก็จะเป็นหมายเลข2นะคะแล้วก็ถัดกันต่อไปก็จะเป็นหมายเลข5และสุดท้ายจะเป็นหมายเลข6เด็กๆต้องนำหมายเลขหรือเขียนตัวเลขลงในช่องสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะต่อไปเป็นใบงานการบ้านนะคะ ในชุดเสริมทักษะนะคะหน้า113นะคะเขาบอกว่าให้เด็กๆนะคะช่วย พาพี่โตนะคะเพราะว่าพี่โตจะเดินทางไปประเทศอะไรคะลูก ขึ้นเครื่องบินไปประเทศสาธารณรัฐอินโดนีเซียนะคะโดยเขาจะให้เด็กๆลากเส้นต่อจุดอักษรตัว M นะลูกอักษรตัว M ตัว M ตัวพิมพ์เล็กนะคะ แล้วก็เขียนอักษรตัว M ตามรอยปะข้างล่างนะคะเด็กๆเห็นลูกศรไหมคะ ทีนี้เด็กมาอ่านคำศัพท์ตามครูแก่ก่อนนะคะ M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  map แปลว่าแผนที่นะคะ map แผนที่นะคะทีนี้เด็กมาดูนะคะ มาดูลูกศรสีดำเด็กๆเห็นไหมคะ ลูกศรสีดำที่ชี้จุดตรงตัว M ตัวพิมพ์เล็กใช่ไหมคะ ตัว M ตัวพิมพ์เล็ก เด็กๆก็โยงนะลูกโยงมาตามจุดที่มีตัว M นะลูกโยงมาตามจุดที่มีตัว M นะคะ เอาเฉพาะตัว M นะคะ โยงเสร็จแล้วเด็กๆก็มาเขียน ตัว M ตามรอยปะข้างล่างนะคะ เด็กๆเขียนตามรอยปะห้ามออกนอกเส้นนะคะ ถ้าเขียนออกนอกเส้นแล้วจะไม่สวย เวลาคุณครูตรวจคุณครูจะไม่ให้ดาวนะคะ ถ้าใครออกนอกเส้น เด็กๆต้องเขียนสวยๆนะคะ ไม่ออกนอกเส้น ถ้าใครเขียนสวยไม่ออกนอกเส้น คุณครูก็จะให้ดาว3ดาว4ดาวไปเลยนะคะ สำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วนะคะ ไว้เจอกันในชั่วโมงต่อไปนะคะ วันนี้เด็กๆอย่าลืมทำข้อสอบนะคะ ข้อสอบออนไลน์ วิชาแรกนะคะ วิชาภาษาไทยนะคะ คุณครูมีเวลาตั้งแต่9โมงถึง5ทุ่มนะคะ เวลาทำข้อสอบของเด็กๆนะคะ สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เด็กๆอย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะคะ อย่าลืมทำการบ้านทำเสร็จแล้ว ถ่ายรูปนะคะ ถ่ายรูปลงในไลน์กลุ่มอนุบาล2ของเรานะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย